ตติยัมปิมะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังเวระมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุ
มุสาวาทาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทัฏฐานา
พระมหาภิกขุ ถวาย ถวายเองเนาะ ครับ ยื่น
สัพเพ หิยาติภิรัตนัตยานุภา นรัตนันทยเตชะสาทุกขโรกภยาเวราโส สันตุจุปันทวาเว นะสัพพะโส ทิ ภาวันตุเต
ทำบุญวันเกิด หลวงพี่ มหาธีรพงศ์
เจ้า